เปคิริสิกขารัตเต จันตริเค เคหวัตถุมิเขตเต คิริสิกขารัตเต จะโมจนิยานาเก จะสัญญโมอาปมาโตจะตาจนะสัตตหาสานิพุท จารปริเกเต ระ โตสุระ
หาพระสงฆ์นะครับเสร็จสิ้นจากการกล่าวคำถวายก็จะเรียนเชิญ
ระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
ระวงศ์ค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียน อนุบาล
ห้าชั้น มีบันไดเลื่อนนะครับที่จะบริการประชาชน มาติดต่อราชการ
แบบ รีโนเวทให้มันแบบทาสงทาสี
เรียนเชิญทุกท่าน
มาร่วมชุมนุมในการพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านในทิศเปิดทางเปิดทั้งสี่ทิศแปดทิศเปิดให้ท่านชนสวัสดิ์อาสาวะเหประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการได้ดำเนินสราบดีดำรงปรเมศ
แล้วนะคะก็จะเป็นขั้นอื่นๆนะคะตามลำดับต่อไป เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลนครสมุทรปราการและเจ้าหน้าที่นะคะ ปึกแผ่นมีเอกภาพนะคะจนเป็นที่สนใจของการเมือง ระดับสูงนะคะก็คือระดับประเทศนะคะวันนี้เราได้เห็นเอกภาพท้องถิ่นและเราได้เห็น ความเป็นผู้นำ ก็ จะมีการดูแลที่ไม่ใช่ฟาร์มจระเข้ใหญ่เพราะว่าไม่มีอยู่แล้วค่ะ ก็ เราเชื่อว่าวิสัยทัศน์ของผู้นำนะคะจะนำพาซึ่งเก็บช่วยดูหน่อยนะคะ ปลัดเทศปลัดที่เทศบาลตำบลบางเมืองนะคะแล้วก็ท่านท่านปลัด สิทธิชัยเกษรศิษย์ท่านปลัดคนปัจจุบันนะคะถือว่าบุคคลสำคัญของเราอย่างที่หนูเรียนผอ.ค่ะว่าแม่แม่พ่อพ่อนุชเราถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานแล้วห้ามใครหยิบออก
นะครับ ขอบพระคุณครับ รอบสามร้อยหกสิบองศาหน้าตื่นตาตื่นใจหมดเลยครับ
วันนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ดูนายด้วย ร่ำรวย อ่าสำเร็จ ระวังระวังระวัง
พรมน้ำมนต์ด้วยมหาสัง แห่ของท่านพราหมณ์ ผ่านพิธีการต่าง
ปันรังเก พระพุทธานางอักครับ
ขอบคุณท่านปลัดทุกๆคนนะครับที่มาร่วมงานวันนี้นะครับก็ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในเทศบาลนครสมุทรปราการนะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นหอชมเมืองนะครับสกายวอล์กสีเขียวๆนะครับที่เชื่อมต่อนะครับ รถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับแล้วก็ อาคารสำนักงานเทศบาลนะครับเราอยู่กับท้องถิ่นมาเป็นเวลา ยี่สิบหก ปีแต่สำนักงานเทศบาลเนี่ย เพิ่งลงหลัก สร้างเสาเข็มวันนี้เพราะเนื่องจากว่าเราได้ตกลงกับสมาชิกเทศบาลนครสมุทรปราการนะครับท่านนายกติ๊กวันนี้ก็มานะครับว่าเราจะทำชุมชนนะครับแต่วันนี้เนี่ยเรามีความพร้อมนะครับที่จะทำสำนักงานอาคารนั้นมันเป็นความภาคภูมิใจนะครับที่พี่น้องในชุมชนที่มีส่วนร่วมนะครับผลักดันให้ โครงการต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นนะครับผมเองนั้นผมพูดมาตลอดว่าผมทำงาน คนเดียวไม่ได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดจากสมาชิกเกิดจากพี่น้องนะครับที่เราทำงานร่วมกันนะครับในเทศบาลนครในจังหวัดสมุทรปราการ